ก่อนนอนนิทานหลอน
เรื่องเล่าโดยนักศึกษาแพทย์หญิง ปี 2 คณะพยาบาล มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง อย่าไปยุ่งกับร่างผู้หญิงที่มีด้ายแดงนะ ต่อให้มันคลายออกเองก็ห้ามแตะเด็ดขาด ประโยคของรุ่นพี่ที่พูดในวันแรกของคลาสกายวิภาคยังดังก้องอยู่ในหัวฉัน ตอนนั้นฉันคิดว่ามันก็แค่เรื่องหลอกเด็ก แต่ใครจะคิดว่าคำเตือนนั้นคือความจริงที่น่ากลัวเกินจะจินตนาการ สัปดาห์แรกของการเรียนกับร่างจริง ฉันกับเพื่อนอีก 4 คนถูกจัดอยู่กลุ่มเดียวกัน เราได้โต๊ะหมายเลข 7 ซึ่งมีอาจารย์ใหญ่ร่างผู้หญิงคนหนึ่ง อายุประมาณ 20 ปลายๆ ผิวขาวซีด สภาพสมบูรณ์เหมือนคนนอนหลับ เพียงแต่ไร้ลมหายใจ ร่างของเธอมีด้ายแดงผูกอยู่ที่ข้อมือซ้าย บาง เส้นเล็ก และมัดแน่นจนดูแปลกตา ต่างจากร่างอื่นที่ไม่มีของส่วนตัวหลงเหลือเลย เพื่อนในกลุ่มหลายคนสงสัย แต่ไม่มีใครกล้าถาม กระทั่งอาจารย์ประจำวิชาบอกว่า ร่างนี้บริจาคมาโดยญาติที่ขอไว้ว่าห้ามตัดหรือถอดด้ายเส้นนี้ออก เขาว่ากันว่ามันคือคำสัญญาสุดท้ายของเธอกับใครบางคน ในวันสอบปฏิบัติครั้งแรก เราตัดสินใจอยู่ต่อถึงหัวค่ำเพื่อทบทวน แอร์ในห้องเย็นเฉียบ แสงไฟสลัว และเสียงเพียงอย่างเดียว คือเสียงเครื่องดูดอากาศที่คลางหึ่งหึ่ง เราเริ่มมีสมาธิจดจ่อกับการฝึกระบุอวัยวะ ฉันเหลือบไปเห็นด้ายแดงคล้ายหลุดออกมาจากข้อมือร่างนั้น เหมือนมีคนค่อยๆคลายมันออกจากปม ฟ้า เธอทำหลุดหรอ ฉันถามเพื่อนที่อยู่ใกล้สุด เธอส่ายหน้าทันทีแล้วกระซิบว่า ฉันยังไม่ได้แตะเลย แต่มันคลายออกเอง ทันใดนั้นไฟห้องก็กระพริบวาบสองสามครั้งก่อนจะนิ่งลง เราทุกคนเงียบ และในความเงียบนั้นเอง เสียงฝีเท้าแผ่วเบาก็ดังขึ้นจากปลายทางเดิน แกรบ แกรบ กึด เหมือนมีใครเดินลากเท้ามาช้าๆ ผ่านประตูห้อง เสียงหยุดลงตรงหน้าห้องที่เรานั่งอยู่ แล้วมีเงาทาผ่านกระจกฝ้า เป็นเงาผู้หญิงผมยาว ยืนหันหน้าเข้าประตู ไม่มีการเคาะ ไม่มีเสียง แต่ที่พื้นข้างนอกมีรอยเท้าชุ่มน้ำยา ทีละก้าว ทีละก้าว เหมือนกับมีใครเดินขึ้นมาจากถังฟอร์มาลีน เธอเคยมาที่นี่ วันรุ่งขึ้นเราเล่าเรื่องทั้งหมดให้อาจารย์ฟัง เขานิ่งไปพักหนึ่งก่อนพูดเบาๆว่า ตอนที่ร่างนี้ถูกนำมา ญาติของเธอ แฟนของเธอบอกว่า เธอเสียชีวิตในวันหมั้น เธอใส่ชุดไทย มีด้ายแดงมัดข้อมือ และพูดก่อนสิ้นใจว่า ขอให้ด้ายแดงนี้อยู่กับฉันไปจนกว่าจะได้เจอกันอีก หลังจากนั้นร่างของเธอถูกบริจาคให้กับทางคณะ ไม่มีใครรู้ว่าเธอเสียใจอะไรนัก แต่ที่แน่ๆ ใครที่ไปยุ่งกับด้ายนั้น มักจะฝันร้าย เห็นเธอเดินมาหา หรือแย่กว่านั้น เห็นเธอยืนอยู่ปลายเตียงในหอพักตอนตี 3 นับจากคืนนั้น ด้ายแดงเส้นนั้นถูกผูกกลับไปแน่นเหมือนเดิม และไม่เคยมีใครกล้าแตะมันอีกเลย พวกเราสอบผ่านวิชานั้น แต่ทุกครั้งที่เดินผ่านโต๊ะหมายเลข 7 ฉันรู้สึกเหมือนมีสายตาเฝ้าดู เงียบ เย็น และเต็มไปด้วยคำถามที่ยังไม่เคยถูกเอ่ย บางคำสัญญาแม้จะขาดใจตายก็ยังตามมาทวง